สำหรับคนที่เคยประทับใจกับเล่มชีวิตเรามีแค่ 4,000 สัปดาห์นะคะ ซึ่งเป็นผลงานของคุณโอลิเวอร์ เบิร์กแมนมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะคุณโอลิเวอร์ก็มีผลงานใหม่ออกมาให้เราได้ว้าวกันอีกรอบหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเล่มนี้นะคะ 4 สัปดาห์ฉุกคิดเพราะชีวิตมีแค่ 4,000 สัปดาห์ค่ะสำหรับเล่มนี้นะคะเป็นการรวม 28 ข้อเขียนค่ะ ที่จะช่วยกระตุกเตือนให้มนุษย์เดินดินในโลกแห่งการเร่งรีบแบบนี้นะคะ ให้เลิกยึดติดกับความสมบูรณ์แบบหรือการมีผลิตภาพมากเกินไปค่ะ โดยเนื้อหาเนี่ยจะแบ่งออกเป็นวันๆจนครบ 28 วันหรือ 4 สัปดาห์พอดิบพอดีค่ะ แค่เราอ่านวันละเรื่องนะคะ วันละบทเนี่ยจนครบ 4 สัปดาห์ เท่านี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ แม้จะไม่ทันทีทันควันนะคะ แต่ก็รับรองได้เลยค่ะว่า เราจะสามารถโอบรับข้อจำกัดของตัวเองได้นะคะ แล้วก็มองเห็นความเป็นไปได้ที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างสง่าผ่าเผยค่ะ ในแต่ละสัปดาห์ค่ะ เขาจะให้เราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สัปดาห์แรกค่ะ เราจะได้เผชิญหน้ากับความจริงในข้อจำกัดของชีวิตของเราค่ะ สัปดาห์ที่ 2 เรียนรู้ที่จะลงมือทำอย่างไม่สมบูรณ์แบบค่ะ สัปดาห์ที่ 3 ค่ะ เปิดทางให้ตัวเองได้เริ่มต้นสิ่งที่สำคัญ และสัปดาห์ที่ 4 ค่ะ ใช้ชีวิตให้เต็มที่ในแบบที่เป็นจริงนะคะ เมื่อเราได้เรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยจนครบ 4 สัปดาห์แล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มมีมุมมองใหม่ค่ะ ที่จะเริ่มต้นชีวิตอย่างมีความหมาย ข้อสำคัญก็คือว่ามีอิสรภาพมากขึ้นค่ะ โดยไม่ต้องรอให้ทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์แบบแล้วถึงจะเริ่มได้นะคะ สิ่งที่เราได้แน่ๆจากหนังสือเล่มนี้ก็คือ เราจะ ปล่อยมือจากอะไรก็ตามที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ แล้วเราก็จะสามารถใช้ชีวิตในแบบที่เราเป็นได้จริงๆ ชีวิตก็จะมีความสุขมากขึ้น นับตั้งแต่วินาทีแรกที่เราคิดได้เลยล่ะค่ะ